เราเริ่มจากการที่เราเขียนเป้าหมายว่าปลายปีเราจะมีเงินล้านเราจะแต่งงานนะเราจะพาครอบครัวเที่ยวต่างประเทศนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเราเขียนหมดเลยแต่ว่าตอนนั้นตอนที่เราตั้งเป้าหมายต้นปีอะ เราไม่มีอะไรเลย เราถอนเงินออกมาแล้วนะครับซึ่งมันเป็นเงินประมาณแบบหลักสี่ห้าล้านบาทอะอัดใหม่เข้าไป
อืม
เพิ่มอีกเสร็จปุ๊บประมาณสองอาทิตย์แม่งประกาศปิดตัวโอ้โห
ก็คือตามสูตรของแชร์ลูกโซ่เลย
ใช่ทำเครื่องขุดบิตคอยน์ด้วยด้วยเสร็จปุ๊บเครื่องขุดบิตคอยน์ก็เหมืองแตกอีกลงทุนไปหมด
อืมอืม
ตอนอยู่โรงพยาบาลแล้วก็ไถฟีด Facebook อะไรไปเรื่อย เราก็สุดท้ายก็ไปเจอเฮ้ย แม่งมีคนเทรดได้เว้ย
ลับดาวรับล้านวันนี้นะครับเราจะชวนทุกคนมาคุยถึงล้านแรกของผู้ชายคนหนึ่งครับที่เป็นคนหาเงินล้านแรกได้ไม่ได้ยากเท่าไหร่แต่ว่าสุดท้ายเขาไม่สามารถที่จะรักษามันไว้ได้ครับกลายเป็นคนที่แทบจะไม่มีเงินติดตัวในที่สุดบอกอย่างนี้แล้วกันและวันนี้เขาจะมาเล่าเรื่องของเขาให้ฟังครับว่าจากวันนั้นจนมาถึงวันนี้ที่เขาสามารถเติบโตมาจนมีพอร์ตเป็นร้อยล้านนักลงทุนคนนี้เทรดเดอร์ที่ชื่อว่า Mixer เขาผ่านอะไรมาบ้างแล้วเงินล้านเงินสิบล้านเงินร้อยล้านของเขามายังไงทั้งหมดนี้วันนี้เราจะชวนทุกคนมาคุยกับคุณ Mixer ครับ Mixer ครับล้านแรกมาตอนอายุเท่าไหร่
ตอนยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ใช่ครับยี่สิบเอ็ด
อาชีพของ Mixer ปัจจุบันใช้คำว่าเป็นเทรดเดอร์ได้ไหมเป็นเทรดเดอร์ที่มีพอร์ตการลงทุนหลักร้อยล้าน
ได้เหมือนกันนะได้ได้เหมือนกันคือต้องบอกอย่างนี้ฮะร้านแรกที่ได้มาไม่ได้มาจากการเทรดหุ้น
เออใช่ไหม แมว ตอนนั้นทำอะไร
แปลวเลยใช่เท้าความมันตอนประมาณอายุแบบสิบเก้า
อืม
ยี่สิบอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ก็คือตอนนั้นคือเหมือนกับว่าเราก็ไม่ได้เรียนเราเรียนไม่จบเรียนไม่ไม่ได้เรียนต่อมหาวิทยาลัยนะเราเรียนจบสายอาชีพแบบเทคนิคอะเรียนเทคนิคใช่เรียนจบเทคนิคปวชอย่างเงี้ย
เก้า อ๋อ อ๋อ อ๋อเหรอครับโอเค
พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเรามีแค่อย่างเดียวคือเรามีความฝัน
อืม
เราอยากที่จะยกระดับชีวิตตัวเองและก็ครอบครัว
อื
เพราะว่า
ม
ทางบ้านอ่ะคือเหมือนกับว่าพ่อก็เป็นแค่ข้าราชการอย่างเงี้ยแล้วก็แม่ก็คือเป็นแม่บ้านเฉยๆอย่างเงี้ยไม่ได้ทำอะไร มันทำให้เหมือนกับว่าเรามีแค่ความฝัน
อืม
กับความเชื่อว่าเราสามารถทำได้แต่ทีเนี้ยคือตอนที่เราสังคมที่เราอยู่อ่ะมันไม่ได้เอื้อหนุนในการที่ทำให้เราแบบไม่มีตัวอย่าง มันเลยทำให้เราอ่ะต้องไปหาตัวอย่าง แล้วที่ไหนมันมีตัวอย่างแล้วบ้างล่ะแบบตัวอย่างคนสำเร็จอ่ะมันก็เลยทำให้เรา อ่าไปเล่น เอ็ม แอล เอ็ม ก่อน
อ๋อ
เอ็ม แอล เอ็ม ก่อนใช่เพราะว่าเรามองแค่ว่าต้นทุนมันน้อยไง
โอเค ครับ
แล้วเราใช้ต้นทุนได้ได้แค่นิดเดียวแล้วก็ใช้แรงเข้าสู้เอา อ่าแล้วก็โอกาสในการทำกำไรเอ้ยในกว่าทำรายได้ที่มันสูงอ่ะมันมีใช่แบบนั้น
อืม อ่าอ่าฮะ เอ็มแอลเอ็ม ก็คือขายตรงที่พวกเรารู้จักกันถูกไหม
ถูกต้องใช่
นั่นคืออาชีพอาชีพแรกเลยไหมฮะ
อาชีพแรกแต่ว่ายังไม่ถึงล้านนะ
อ่า
ใช่แล้วก็ทำไปเรื่อยๆแหละหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มาเข้าสู่อ่าพอเราเริ่มจากรู้จักพี่ๆที่เขาทำขายตรงอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็เริ่มแบบว่าแนะนำว่าเอ้ยมันมีอันนึงนะอะไรเงี้ยน่าเล่นเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้น
นั่นคือหุ้น
Money Game <laughs> คือแชร์ลูกโซ่นี่แหละไม่แต่ว่าตอนที่เราเข้าไปเนี่ยคือเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรลูกโซ่
เออ อ่าใช่ใช่คือคือคนจะรู้ว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ก็ต่อเมื่อมันแตกแล้วมันพังแล้ว
คือเราไม่รู้ มันโดนแล้ว
มันโดนแล้ว
โอเค อ่าตอนนั้นเข้าไปอยู่ในวง
ใช่คือเราไม่รู้เพราะว่าคือตอนนั้นอ่ะเขาเขาสร้างภาพมาให้เราแบบโหแม่งสุดยอดเลยว่ะที่นี่แม่ง
เออลงทุนเท่านี้ได้เท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่คือมันไม่ได้แค่นั้นไงเขาพูดถึงขนาดว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดถึงต้องกับการเปลี่ยนโลกเลยนะ เออมันทำให้เรามีความมั่นใจเขาปูพื้นมาแบบนั้นแล้วไงก็คือหลายๆคนน่าจะรู้จักว่า
อืม
เอ็ม เอ็ม เอ็ม
อ่า
คือคนคนคนนี้เขาเป็นแบบว่าเขาเคยเขาเคยทำเกี่ยวกับระบบการเงินของประเทศรัสเซียล้มมาแล้วครั้งหนึ่ง แล้วเขาก็มาสร้างแพลตฟอร์มใหม่ของเขาเป็นออนไลน์แล้วเขาก็เหมือนกับว่าเขาอยากที่จะแบบเขาไม่ค่อยชอบระบบธนาคารเท่าไหร่แล้วเขาก็ใช้
อืม
concept นี้แหละมาบอกหลายๆคน
อ่า
ว่าเดี๋ยวเขาเขาอาจจะ disrupt นะเหมือนว่า disrupt ทำทำให้เหมือนกับว่าเขาไม่ชอบระบบธนาคารเขาก็เลยมองว่าโอเคงั้นเขาสร้างระบบขึ้นมาเองดีกว่าเป็นระบบเกื้อหนุนกัน
ครับ อืม
เกื้อหนุนกันอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
มันก็เราก็ไม่รู้ไงตอนนั้นคือแบบว่าเราเห็นแค่โอกาสอย่างเดียวเห็นแค่ว่าเออแม่งได้เงินแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ ก็คือมีคนมาชี้ช่องให้ดูว่าเนี่ยโอกาสเนี่ยระบบใหม่ถูกไหมทางการเงิน
ใช่ ถูกต้อง ใช่ ถูกต้อง
จริงๆมันเหมือนช่วงนี้มันก็เพิ่งผ่าน <laughs> เพิ่งผ่านอะไรอย่างนี้ไปไม่นานเหมือนกันนะในรอบคริปโตปีที่ผ่านมาผมก็ได้ยินอะไรประมาณนี้นะ
ใช่ใช่ อ่าอ่าอ่าโอเค
แล้วตอนนั้นก็เลยเห็นโอกาส
เห็นโอกาสแล้วก็เลยใช้เงินทุนแค่ตอนนั้นแค่แบบเริ่มประมาณแปดพันบาทเอง
เสร็จแล้ว โอ้
แปดพันบาทแล้วเราก็ตอนนั้นเขาให้ปันผลนะคือแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะ ต่อเดือนนะ
อื
ประมาณร้อยกว่าช่วงแรกๆเขาให้ประมาณร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน
ม โอเค
ใช่ตอนนั้นคืออายุยี่สิบเอ็ดแล้วเราแต่ว่าตอนนั้นนะคือเราตั้งเป้าหมายละ
อ่าฮะ
ว่าปลายปีจะมีเงินล้าน เราบอกตอนนั้นนะคือเราเริ่มจากการที่เราเขียนเป้าหมายว่าปลายปีเราจะมีเงินล้านจะมีลูกนะเราจะแต่งงานนะเราจะพาครอบครัวเที่ยวต่างประเทศนะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ อืม
คือเราเขียนหมดเลยแต่ว่าตอนนั้นตอนที่เราตั้งเป้าหมายต้นปีอะ เราไม่มีอะไรเลย
เราไม่มีอะไรเลย
อ๋อซึ่งตอนนั้นก็คือภาพมันชัดแล้วแต่งงานมีลูกไปเที่ยวเนี่ยซึ่งมันต้องใช้เงินถูกไหมก็เลยบอกว่าต้องเก็บล้านแรกให้ได้นั่นคือเป้าหมาย
อืม อืม ใช่ถูกต้อง
อ่ะก็หาทุกโอกาส
ใช่หาทุกโอกาส
หาทุกโอกาสเสร็จก็มาเจอ เอ็ม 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 ตัวนี้
ใช่
โอเคแล้วแล้วหลังจากนั้นลงลงไปแล้วเป็นยังไงฮะ
ลงไปเสร็จปุ๊บก็ได้เงินมาแล้วเราก็มั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ทบต้นทบดอกเลย compound interest ลงแม่งหมด
เอ้ยตามตามสูตรเลยตามสูตรเลย
<laughs> ตามสูตรเลย
เออ
คือมันก็ปั่นปั่นขึ้นมาเรื่อยๆครับใช้เวลาประมาณ
อืม
ช่วงผมตั้งเป้าว่าผมจะมีเงินล้านก่อนวันเกิดวันเกิดวันที่ยี่สิบธันวาคมของผมเนี่ยผมได้มาตั้งแต่เดือนประมาณกันยาก็ได้แล้วล้านหนึ่งตอนนั้นคือแบบว่าพีคแบบแล้วแบบตกใจร้องไห้ร้องไห้กับแม่เลย
เออ
ว่าแบบแม่มิกทำได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็โทรไปร้องไห้แบบได้แล้วอะไรเงี้ย
<laughs> โอเค โอเค
ใช่แล้วก็ทุกอย่างนั้นได้มาหมดเลย
เออ
ได้มาหมดก็คือพาครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยก็ประสบความสำเร็จแล้วตอนนั้นเราเรามองว่าโอเคดีแล้วก็ใช้เงิน
โอเค
สุรุ่ยสุร่ายมาก
อ่า
เพราะว่าเงินมันหาง่ายอ่ะมันมีจุดพลิก นี่คือพลิกที่สุดเลย
อืม
ตรงที่เราถอนเงินออกมาแล้วนะครับซึ่งเป็นเงินประมาณแบบหลักสี่ห้าล้านบาทอะอยู่กับตัวเราละ ตอนนั้นคือพอร์ตมันเป็นหลักแบบแปดหลักแล้วอะพอเราถอนเงินมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราแบบว่าเฮ้ยเงินมันอยู่ในเนี้ยมันไม่ได้ออกงอกเงยนี่หว่า อัดใหม่เข้าไป
อืม
เพิ่มอีกเสร็จปุ๊บประมาณสองอาทิตย์แม่งประกาศปิดตัว โอ้โห
ก็คือตามสูตรของแชร์ลูกโซ่เลยใช่ไหมปิด
ใช่แต่ยังดีนะนี่นี่คือประกาศนะเขาประกาศว่าเขาจะปิดแต่เขาไม่ได้หนีเขาบอกเขาไม่ได้หนีเขาแค่ประกาศว่าปิด
อ่า แต่ว่าแชร์ลูกโซ่เขาก็บอกว่าเขาไม่หนีกันทุกคนนะวะใช่ไหมแต่เอาเป็นว่าสุดท้ายเนี่ยไอ้พวกเงินที่บอกว่าประกาศว่าไม่หนีเนี่ยมีคนได้คืนไหม
ไม่มี
ไม่มีก็แชร์ลูกโซ่แตก
ใช่ แตกเลยแตกเลย
โอ้ โอ้
เรียบไม่เหลือหลักสิบหายหมดเลยแต่ยังมีบางส่วนที่เราถอนมาบ้างแล้ว
โอเคก็ โอ้โห โอเค
ใช่
ก็ก็เข้าเข้าลูปซึ่งอย่างที่บอกนะวันแรกที่เราไปลงทุนเราก็ไม่รู้ว่ามันคือแชร์ลูกโซ่
ใช่ ไม่รู้ไม่รู้ใช่
โอเคพอเราพังมาจากแชร์ลูกโซ่เนี่ยวันนี้เราแชร์พวกเขาได้ไหมคือบางคนอาจจะรู้อยู่แล้วแหละว่าแชร์ลูกโซ่ไม่ดีแต่บางคนไม่รู้ว่าตัวเองกำลังอยู่ในแชร์ลูกโซ่
อืมอืม
มีข้อคิดคำแนะนำอะไรที่จะช่วยเตือนพวกเขาไหม
โอเคครับง่ายๆเลยก็คือว่าอันดับแรกอะอะไรก็ตามที่มันมีการันตีอะรวมถึง อะไรก็ตามที่มันรู้สึกว่ามันเวอร์วังจนเกินไปอะไรเงี้ยครับมันมีโอกาสเป็น
อืม
scammer หมดเลยเป็นเป็นแชร์ลูกโซ่หมดเลย
โอเค
ใช่ครับผมฉะนั้นคือสุดท้ายแล้วอะเงินอยู่กับเราดีที่สุดละหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออะไรก็ได้ที่เราสามารถที่จะควบคุมความเสี่ยงเองได้อะการทำธุรกิจเราก็สามารถควบคุมความเสี่ยงเองได้จะ
อืม
cut loss ก็ cut ได้เลย จะทำกำไรเพิ่มขึ้นก็ทำได้เหมือนกันการเทรดก็เหมือนกัน
อืม
เราจะ loss ตรงเนี้ยเราก็แค่ cut จบ
อืม
แค่นั้นเงินก็อยู่กับเราต่อ
โอเค
ใช่ครับทำกำไรเท่าไหร่ก็คือขึ้นอยู่กับความสามารถละ
อ๋อ
ใช่ครับนี่แหละอันนี้คือง่ายๆเลยใช่ชัดเจนครับ
โอ้ ชัดเจนมากๆอืมชัดเจนดูไม่ยากนะแต่ว่าสถานการณ์จริงกว่าคุณจะรู้ตัวมันอาจจะสายไปแล้วดังนั้นวันนี้ลองกลับไป recheck ดูนะฮะว่านี่คือสิ่งที่คุณกำลังเจอหรือเปล่า
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ่ะแล้ว นั่นคือที่มาใช่ไหมที่ Mixer บอกว่าร้านแรกเนี่ย ไอการหาเนี่ยมันก็แล้วแต่คนแล้วแต่สูตร
ใช่
แต่ว่าการรักษาให้เรายังสามารถเป็นบุคคลที่มีความสามารถในการหาล้านต่อๆไปได้
ใช่
คือเรื่องยากตอนนี้รู้แล้วให้แมงแชร์ลูกโซ่
ถูกต้อง ใช่
แล้วเราทำไงต่อ
หลังจากนั้นเงินเราก็ได้มาก้อนหนึ่งแล้วใช่ไหมแล้วเราก็การลงทุนอะไรก็ตามที่มันได้ปันผลที่มันน้อยกว่าที่เราเคยได้อะ
อืม
เราจะไม่ลงทุนเลย
ซึ่งแชร์ลูกโซ่มันได้เป็นร้อยนะ
ใช่
เออ
แล้วสุดท้ายก็วนลูปไง
เออ
แล้วเราก็เห็นโอกาสแล้วก็หาเล่นอย่างเงี้ยเล่นอีก
อ๋อกลายเป็นว่าก็ก็เข้าไปแชร์ลูกโซ่อีกวง
เล่นอีกใช่โอ้โหไม่ได้แค่เข้าอีกวงอีกสิบวงหมด
เอาแล้วคราวนี้เงินที่บอกว่ามีเงินเก็บจากกำไรแชร์ลูกโซ่อันแรกก็ขาดหมดเลย
ไม่เหลือแล้ว ใช่ขายหมดแล้วตอนนี้ก็คือเหลือแค่เหลือแค่เงินไม่ถึงล้านละ เหลือเหลือไม่ถึงล้านบาทละทีเนี้ย
อ๋อ โอเค
สุดท้ายก็เลยบอกว่ามาคุยกับแฟนว่าเอาไงดีอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นนะคือท้องแล้วแฟนท้อง
อืม
อ่าเราก็แต่งงานละตอนนั้นคือใช้เงินหมดแหละเกือบจะหมดแล้วแล้วก็เลยเอาเงินก้อนสุดท้ายมาลงทุนร้านอาหารพอลงทุนร้านอาหารไปสักพักนึงอ่ะพอเราทำไปเรื่อยๆอ่ะตอนนั้นคือเราทำแล้วก็ทำเครื่องขุดบิตคอยน์ด้วยด้วยเสร็จปุ๊บเครื่องขุดบิตคอยน์ก็เหมืองแตกอีกลงทุนไปหมด
อ๋อ อืมอืมอืม
ทำทำกำไรจากร้านอาหารมาได้ก็ลงทุนเหมืองแตกอีก หมดไปอีกสองล้านหลายหลายล้านหมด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 
อืม เอา
ใช่แล้วสุดท้ายเราก็มาถามตัวเองว่าเฮ้ยแล้วถ้าเราทำแบบนี้ไปแล้วเมื่อไหร่จะถึงเป้าหมายที่เราต้องการคือเราต้องการแบบว่าอิสรภาพทางการเงินและเวลาที่แบบว่ารายได้แบบไม่ขอรายได้แบบไม่มีเพดาน
อืม โอเคอันนั้นคือเป้า
เพราะว่าร้านอาหารมันมีเพดานอยู่มันมีเพดานด้วยแล้วก็มันมีมันมีพวกปัจจัยต่างๆ
อ่าฮะ อืม
พวกเศรษฐกิจอะไรลูกน้องอะไรเงี้ยคนเยอะอะไรเงี้ยกลับกลายเป็นว่าโอ้แม่งไม่ตอบโจทย์ว่ะอะไรเงี้ย แล้วก็เลยแต่ว่าตอนนั้นคือร้านอาหารก็คือแบบ
อืม
drop ลงแล้วอะทำมาสองปีตอนนั้นผมทำร้านอาหารสองปีแล้วก็กินเหล้าทุกวัน
เครียด
เครียด
เออ
เครียดเข้าโรงพยาบาลเลยนะ
โอ้ขนาดนั้นเลยนะตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะ
ตอนเข้าโรงพยาบาลเลยใช่ครับเข้าโรงพยาบาลเลย ตอนนั้นอายุยี่สิบหกครับ
โอเค
ยี่สิบหกยี่สิบหกตอนนั้นเครียดละเครียดแล้วก็เข้าโรงพยาบาล
โอเค
นอนโรงพยาบาลเสร็จแล้วก็นอนแบบเป็นเป็นผักอะ แบบมันมันไม่เอาแล้วชีวิตนี่กูมาพอแล้ว
ผมว่ามันเป็นอันนี้ป่ะมันเกิดจากการที่พอเรา เหมือนก่อนหน้านี้มันได้เงินมามาง่าย
อืม
แล้วก็มันเลยทำให้สมมติเราต้องไปตรากตำเอ่อทำงานอะไรใหม่ๆที่แบบอาจจะลงเวลาจำนวนมากแล้วมันได้ไม่เท่าเดิม
ใช่ อืม ใช่
แล้วมันรู้สึกมันรู้สึกมันรู้สึกไม่ดีเออใช่ไหมเป็นอย่างนั้นเลยนะเออได้ได้ยินได้ยินหลายหลายหลายคนเป็น
ถูกต้อง ใช่ใช่ ถูกต้องใช่เลยอย่างนั้นเลย ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นผ่านมายังไงฮะตอนนั้นทำอะไรต่อ
หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ตอนอยู่โรงพยาบาลแล้วก็ถ่าย feed Facebook อะไรไปเรื่อย เราก็สุดท้ายก็ไปเจอเฮ้ย แม่งมีคนเทรดได้เว้ยมีคนเทรดได้มีคนแบบเฮ้ยเทรดแล้วเขาแบบชีวิตแม่งดีว่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยมันเป็นไลฟ์สไตล์ที่เขาต้องการนี่หว่าอะไรเงี้ย
อืม
ใช่หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ไปหา ไปหาเขาเรียกว่าหลักฐานเพิ่ม คือไปหาหลักฐานของคนที่เทรดได้อะต่างประเทศอะ
อ๋อ
แล้วก็จะโอ้โหแม่งเยอะนี่หว่า
อืม
แล้วก็บอกว่านี่แหละคือช่องทางใหม่เว้ย คือบอกตัวเองเลยหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บแล้วก็พอหลังจากออกจากโรงพยาบาลมาคุยกับคุยกับแฟน
อืม
แล้วก็เริ่มหาคอร์สเรียนเพราะผมมองอยู่อย่างเดียวเลยว่าคือเราไม่อยากลองผิดลองถูกอีกแล้ว
อ๋อคือ
มันเสียจนไม่รู้จะเสียยังไงละคือแบบกูไม่เอาแล้วกูไม่อยากลองผิดลองถูกแล้ว
อืม
อยากที่จะแบบว่ากูขอทางลัดเลยวะ
อืม
เลยแบบตัดสินใจยืมตังค์แม่ <laughs> ตอนนั้นไม่มีตังค์
<laughs> โอเคโอเคเพราะว่าเงินหมดแล้วจริงๆโอเค
<laughs> ยืมหมดแล้วจริงๆใช่ยืมเงินแม่มาประมาณห้าหมื่น
อ่า
ใช่ครับมาซื้อมาซื้อคอร์สเรียน
เอ้ยเดี๋ยวขอขอ recap นิดนึงณวันนั้นไม่มีตังค์เลยจริงๆแต่ตัดสินใจลงทุนคอร์สซึ่งมันก็ดูราคาสูงนะใช่ไหมทำไมถึงกล้าลงทุนกับคอร์สดีกว่า
ใช่ ใช่ โอเคก็เราลงทุนกับอะไรหลายๆอย่างอะมามามากแล้วอะแล้วมันไม่เคยได้เลยอะมันเหมือนกับว่าเราลองผิดลองถูกมาทุกอย่างแล้วสุดท้ายแล้วอะไอสิ่งที่เราพิสูจน์มามันไม่ได้ผลลัพธ์ก็เลยอยากที่จะลองเปลี่ยนวิธีการดู ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมุมมองหลังจากนั้นคือเราตอนนั้นเราเริ่มศึกษาเกี่ยวกับคนสำเร็จแล้วอะ ที่เขาบอกว่า
อืม
เราไม่จำเป็นที่ต้องแบบว่าไปลองผิดลองถูกเองอะเราเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จอะมันคือทางลัดที่ที่ง่ายกว่าและไวกว่าแล้วก็แล้วก็เรามองว่าเฮ้ยเราไม่เคยที่จะลงทุนกับความรู้เลยนี่หว่าเราไม่เคยลงทุนกับความรู้เลย
ซึ่ง อืม
เราแม่งแบบ กูด้นสดอย่างเดียวอะ
เข้าใจแล้วเหมือนมีร้อยก็ใส่ไปร้อย
อืม
ภายในความไม่รู้ใช่ไหมเหมือนที่อับราฮัมลินคอล์นบอกว่าถ้าผมมีเวลาเท่าไหร่นะจำไม่ได้ละสิบชั่วโมงไหมในการตัดต้นไม้ผมจะใช้เวลาแปดชั่วโมงแรกในการลับลับขวาน
ใช่ ถูกต้อง อ่าอ่าอ่า เราขวานใช่
เออมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อย่างนั้น ใช่ครับ
ใช่ไหมแทนที่จะสักสักแต่ตัดอ่ะ
เราตก
<laughs> ก็ตัดไป
อ่าอ่าใช่แล้วพอเราเริ่มตกผลึกแล้วว่าถ้าเรามีความรู้หรือว่าเรามี
โอเค
mindset ในการที่เราจะหาเงินอะเท่าไหร่ต่อให้วันนี้เราล้มอีกสิบรอบอะเราก็สามารถที่จะกลับมาได้ตลอด ซึ่งในชีวิตผมอะผมล้มมาแล้วสองรอบ
อืม โอเคเฮ้ยแต่ผมผมมีจุดที่ผมชอบที่ Mixer บอกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือที่ Mixer บอกว่า ผมเห็นว่าคนมันเทรดได้
อืม
เทรดเดอร์มีอาชีพนี้บนโลกแล้วไม่ได้ปักใจเชื่อเหมือนแต่ก่อนละจากแต่ก่อนที่เชื่อง่ายเฮ้ยกูจะทำธุรกิจนี้เปลี่ยนแปลงโลกเอาเชื่อลงทุนถูกปะตอนนี้เริ่มมีแค่ภูมิคุ้มกัน
อืม อ่า ใช่ อืมอืม ถูกต้องใช่ภูมิคุ้มกันไปหาหลักฐานก่อน
คือ คือเทรดเดอร์มันทำเงินได้เว้ย
เออเออ
มันทำเงินได้จริงป่าวะหรือว่าคนนี้มันแค่ฟลุกถูกป่ะแต่ว่าไปหาหลักฐานมาตอนนั้นเจอเจอหลักฐานอะไรพอแชร์ให้เพื่อนๆฟังได้ไหม
อ่าอ่าใช่ หาหลักฐานเพิ่ม โอเคหลักฐานที่ผมก็คือผมดูของต่างประเทศพวกสมมติว่าพวก technical analysis เนี่ยมันมาจากพวกต่างประเทศหมดเลย
อ่าก็คือการนะเวลาการลงทุนก็จะมีอยู่สองแนวนะใช่ไหมก็คือการลงทุนแบบแบบเน้นคุณค่าอ่าแบบเป็น
ใช่ อ่า
วี ไอ วิเคราะห์พื้นฐาน
อ่า
กับเทคนิคอลที่เป็นการอ่านกราฟ
อ่านกราฟ
อ่าดูว่าขึ้นลงเมื่อไหร่ควรซื้อเมื่อไหร่ควรขาย
ใช่ ถูกต้อง
ก็คือเริ่มเห็นว่านักเทรดเนี่ยที่เป็นนักเทรดฝั่งเทคนิคอลมันมีจริงบนโลก
อืมอืม ใช่มีจริงบนโลกแล้วก็มีคนสามารถทำได้จริงๆจริงๆ
อืม
ใช่แล้วเขาก็มีชื่อเสียงด้วย
โอเค
ใช่ครับแล้วโดยการที่เขาก็ไม่ได้เริ่มต้นจากทุนที่แบบว่ามีมหาศาลมากๆเขาอาจจะทุนที่แบบ
อืม
หลักหมื่นบาทหลักแสนบาทอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จับต้องเราเราสามารถจับต้องกับมันได้แล้วเราสามารถปั้นมีโอกาส
อืม
ไปถึงได้
อืม ซึ่งวันนี้ Mixer ก็เป็นอีกหนึ่งในหนึ่งในหลักฐานนั้นเหมือนกันนะฮะคืออยากจะอยากจะบอกตรงนี้เลยว่า
ใช่ฮะ
Mixer ก็เป็นอีกหนึ่งในหนึ่งในหลักฐานนั้นแล้วกัน จากวันนี้ที่คุณได้ฟังเนี่ยคือไม่มีเงินแล้วนะไม่มีเงินจนต้องไปยืมเงินแม่มา ห้าหมื่นเพื่อไปโรงเรียนใช่ไหม
ใช่ครับ ถูกต้อง
วันนี้พอร์ต Mixer หลักร้อยนะครับที่เรากำลังคุยกัน
ครับ
กลับมาต่อ
โอเค
สรุปคือเจอแล้วว่าต้องเรียนนะยืมคุณแม่มาเรียนพอไปเรียนแล้วเป็นไงบ้างฮะเจออะไร
อืม โอเคพอไปเรียนเสร็จปุ๊บมันก็เปิดโลกละ
อ่าฮะ
เปิดโลกเลยว่าเฮ้ยมันมีการลงทุนแบบนี้ด้วยซึ่งเมื่อก่อนเราไม่ได้ความไม่ได้มีความเชื่อแบบนี้ใช่หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ฝึกฝนฝึกแบบฝึกแบบว่าแลกด้วยกับเวลาคือเราใช้เวลาฝึกประมาณแบบว่าประมาณสิบกว่าชั่วโมงต่อวันในการฝึกดูเขียน pattern สมุดนี่แบบเป็นหนาๆเป็นเล่มๆเลย
อ๋อ อือฮึ อ๋อ อืม อ๋อศึกษาจริงจัง
เราฝึก pattern ศึกษาจริงจังเลยเพราะว่าเราตอนนั้นเราเริ่มต้นจากศูนย์เลยนะ
อืม
ไม่รู้จักอะไรเลยคือศูนย์จริงๆอะครับแล้วเราก็ไปเริ่มใหม่หมดทุกอย่าง
อืม อืม
คือมัน challenge มาก
อยากอยากชวนคิดตรงนี้คือการที่จะมาซึ่งความสำเร็จของทุกคนแล้วกันเท่าที่ผมสัมภาษณ์มานะ มันต้องมีต้นทุน ซึ่งคำว่าต้นทุนเนี่ยบางคนนึกถึงแต่ต้นทุนของเงิน อีกส่วนหนึ่งที่ Mixer กำลังพูดของเราวันนี้คือต้นทุนของเขาคือความรู้ถูกไหมสิบกว่าชั่วโมงเนี่ยมันก็คือต้นทุนเวลาที่มิกเซอร์เอาไปแลกเป็นต้นทุนความรู้แล้วต้นทุนความรู้นั้นมันจึงสร้างเงินให้มิกเซอร์
ใช่ ต้นทุนเวลาความรู้ถูกต้อง ใช่ ถูกต้องเลย
น่าสนใจ
ใช่ครับ
อ่ะหลังจากที่เราเรียนเสร็จเราจดไปทุกอย่างละแล้วตอนนั้นเป็นไงเราเราไปลองเทรดอะไรมาก่อน
ใช่ ลองเทรดพอเราฝึกเริ่มมีความมั่นใจนิดนึงแล้วเราก็ลงตลาดจริงแต่พอเราตลาดจริงเสร็จปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันมีความท้าทายที่มันมากขึ้นเพราะว่ามันมีเรื่องของอารมณ์เข้ามา
อ่า
มันมีเรื่องของอารมณ์แล้วเงินเงินเราอ่ะคือมันเป็นเงินที่เราเทรดเราเสียไม่ได้ไง
อืม
มันทำให้เรามีความกดดันมากๆในการเทรด
อืม
ใช่หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บน่ะเชื่อไหมว่าคือในระหว่างที่การเทรดอ่ะเราก็ต้องทำงานอย่างอื่นเพื่อที่ทำให้เราอ่ะมีเงินหรือว่าสภาพคล่องต่างๆเพื่อไม่ให้จิตใจเรามันฟุ้งเกินไปเพราะว่าโดยส่วนมากอ่ะคนเข้าไปแล้วแบบว่าโฟกัสเงินเงินเงินสุดท้ายแล้วจะหายหมดผมมองเกมที่มันไกลกว่านั้น
อืมอืม
ใช่ผมก็เลยต้องหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราฝึกละพอเราฝึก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 เสร็จเทรดเทรด ล้มลุกคลุกคลานอยู่ครับกับการเทรดเพราะว่าเราไม่มีที่ปรึกษานะ
โอ้
เทรดคนเดียว
โหดมากอ่ะ
เทรดคนเดียวเพราะหลังจากที่เขาพอสอนจบเสร็จปุ๊บคือจบจริงๆอ่ะแล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ฝึกไป ปีแรกที่ที่ฝึกอ่ะคือ พอร์ตเท่าเดิม
อ๋อจริงเหรอไม่ได้กำไรเลย
ไม่ได้กำไรเลยใช่ครับ
ทั้งๆที่เราบอกว่าเราไปเรียนมาเรามีความรู้ละ
ใช่
โอเค
มันมีปัจจัยหลายอย่างมากกว่านั้น
แต่มันทำให้เราเหมือนได้เรียนรู้เพิ่มไหม
ได้เรียนรู้เพิ่ม
อย่างเช่นเรื่องอารมณ์ใช่ไหมอารมณ์แบบก็ทำตามนี้กำไรมันขึ้นมาแต่ก็ไม่กล้าขายใช่ไหมกลัวขายแล้วราคามันไปต่อ
ถูกต้องอารมณ์ ใช่ ถูกต้อง ประมาณนั้นคือ step แรกของเทรดเดอร์ทั่วไปอ่ะคือมองมองว่าเข้ามาปุ๊บต้องได้เงินเลยจริงๆเปล่า
อืม
จริงๆแล้วการเข้ามาปุ๊บเนี่ยคือคุณต้องฝึกฝนก่อน ฝึกฝนก่อนเสร็จปุ๊บมีความมั่นใจเสร็จปุ๊บคุณค่อย ค่อยๆเริ่มปั้นพอร์ต step ถัดแรกก็คือทำไงก็ได้รักษาทุนให้ได้ก่อน
อืม
พอคุณรักษาทุนได้คุณเข้าใจเสร็จปุ๊บแบบคุณค่อยๆปั่นขึ้นทีละนิด
อ๋อ
กระโดดขึ้นทีละนิด
ทุกอย่างมันก็เป็น step เหมือนอาชีพอื่นๆเหมือนกันเนาะไม่ว่าคุณจะเปิดร้านอาหาร
อืม ถูกต้องจริง
ทำธุรกิจขายของออนไลน์อะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องมี step
ครับ
เออก็คงไม่ได้สามารถคาดหวังว่ามาเป็นเทรดเดอร์วันแรกจะมีร้อยล้านเลยมันก็คงไม่ใช่
ใช่ถูกต้องครับ
เออ
ผมเริ่มมาเริ่มเห็นผลลัพธ์เนี่ยเข้าปีที่สอง
โอเค
ใช่พอปีแรกผ่านไปเสร็จปุ๊บพอเข้าปีที่สองเสร็จปุ๊บเนี่ยพอร์ตมันเริ่มกระดิกละ
อืม
พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บพอกระดิกเสร็จปุ๊บพุ่งเลย
อ๋อ
คือขึ้นเลยเพราะว่าเราสะสมความรู้ไว้ตั้งแต่ปีแรกแล้วไงเรารู้ทุกทุกทุกอย่างหมดแล้วอะ
เข้าใจแล้วแต่ว่า keyword ก็คือทุกสิ่งที่มันพลาดแล้วก็ทุกสิ่งที่เหตุผลที่มันอยู่เฉยๆเนี่ยถ้าเรามองว่าเอ้าเทรดปีแรกอยู่เฉยๆเราก็จะมองว่ามันเทรดปีแรกอยู่เฉย
อืม อ่าใช่แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้อย่างนั้นไง
ๆเออสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือทุกอย่างที่มันพลาดทุกอย่างที่มันทำให้ราคามันเป็นอย่างเงี้ยเราเรียนรู้ใช่ไหม
เราเก็บ บันทึก ถูกต้องใช่ครับ
นั่นคือ keyword สำคัญอืมความรู้สำคัญที่สุด
ใช่แล้ว ใช่จริง
<laughs> โอเคผมว่าคลิปนี้หลายคนได้แรงบันดาลใจและเข้าใจละจากร้านแรกวันนี้จริงๆ Mixer มาอย่างไงแล้ววันนี้ที่ต่อยอดจนรักษาร้านแรกได้ รักษาไม่ได้ละแต่ว่าทำให้มันกลับมาได้แล้วก็ต่อยอดจนมาถึงร้อยได้มันไปยังไงมายังไง
อืม ใช่ครับ
มีอะไรอยากจะฝากก่อนจะจากกันวันนี้ไหมฮะ
โอเคครับก็อย่างที่บอกครับว่าการการหาเงินหนึ่งล้านแรกอะมันมันเป็นเรื่องที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนวัยรุ่นช่วงเนี้ยเนาะคือแบบว่าล้านแรกคือง่ายมากเพราะว่ายุคนี้มันเป็นออนไลน์อะทุกอย่างมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้แล้วล้านหนึ่งแต่ต้องถามว่าคุณสามารถที่จะรักษาเงินล้านนั้นได้ต่อไปไหมรวมถึงสามารถที่จะต่อยอดเงินล้านเนี่ยไปใน
อืม
step ถัดไปได้เปล่าเป็นแบบล้านหนึ่งสองล้านสามล้านหรือขึ้นไปเรื่อยๆแล้วภูมิคุ้มกันของคุณคือถ้าสมมุติวันใดวันหนึ่งถ้ามันเกิดวิกฤตที่มันเปิดเปลี่ยนแปลงอ่ะคุณปรับตัวได้เร็วมากน้อยแค่ไหน
อืม อืม
นั่นนะคือ keyword
อืมก็คือ
ใช่ครับ
know what นะ know what คือรู้ว่าต้องเอาอะไรมาทำก็น่าจะทำให้คุณพอจะหาล้านแรกได้แต่ว่าจะรักษามันได้ไหมจะต่อยอดมันได้ไหมมันเริ่มต้องเป็น know how ละความรู้คือสิ่งสำคัญ
ใช่ ถูกต้องครับ
นะฮะนี่คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้จาก Mixer วันนี้นะครับขอบคุณมากๆสำหรับเวลาแต่ Mixer อยู่กับเราสองคลิปนะครับคลิปนี้ล้านแรกของ
ฮะ
Mixer มายังไง
ครับ
อีกคลิปหนึ่งเส้นทางอาชีพของ Mixer นะการเป็นเทรดเดอร์การเป็นนักเทรดเนี่ยนักเก็งกำไรไหมนักวิเคราะห์กราฟนัก
อ่าใช่
analysis นะนักวิเคราะห์ต่างๆทำยังไงมายังไงใครอยากจะรู้ไปตามฟังอีกคลิปหนึ่งนะครับในช่อง
ประมาณนั้น ครับผมห้ามพลาด
ห้ามพลาดในช่องนพพงศธรนะเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้
ครับ
นะครับแล้วก็ Mixer เองก็มีเพจแล้วก็มีช่องทางให้เพื่อนๆติดตามด้วยไหมฮะ
ครับ โอเคครับก็มีช่อง Facebook นะครับผม Mixer การลงทุนแห่งอนาคตนะครับผม
อืม
ดูเพจดีๆนะมันมีเพจปลอมเยอะ
เฮ้ยจริงเหรอ
<laughs> จริงโอ้โหเป็นร้อยเพจเลยมามาก๊อปดูแบบคนแบบ follow ประมาณ หกหมื่น เกือบเกือบเจ็ดหมื่นนะครับประมาณนั้น
<laughs> อ่า
แล้วก็ช่องอ่าช่อง YouTube นะครับ Mixer กิจฮารันครับ
โอเคนะครับก็ฝากไปติดตาม Mixer กันด้วยนะครับแล้วอย่าลืมไปฟังอีกคลิปหนึ่งมีประโยชน์มากๆแน่นอนนะครับงั้นวันนี้ผมกับ Mixer ลาในคลิปวิดีโอนี้กันไปก่อนนะครับทุกคนแต่อย่าลืมกดไลค์กด
โอเคครับ
subscribe ติดตามกันไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดนะความรู้เทคนิคดีๆเรื่องการเงินและล้านแรกของหลายๆคนที่จะมาเล่าให้ฟังในช่องนี้นะครับสำหรับวันนี้พวกผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ